ก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีคน inbox เข้ามาถามพ่อค้านะครับบอกว่าคำว่าเพชร CZ เพชรสวิต เพชรสวิตหรือเพชร CZ นะครับอันนี้นะครับมีลูกค้า inbox เข้ามาถามผมนะครับบอกว่า พี่ ทวีนะครับเพชรพวกนี้เป็นเพชรแท้ไหม ผมเคยลงคลิปเอาไว้นะครับว่าเป็นเพชรสังเคราะห์นะครับให้ลูกค้าลองเข้าไปกดติดตามเดี๋ยววันนี้ผมบอกอีกทีก็ได้นะครับ เพชรสวิต และเพชร CZ นะครับเป็นเพชรสังเคราะห์นะครับเรียกชื่อเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า zircon zirconia นะครับ เพชรประเภทนี้ผลิตขึ้นมาทดแทนนะครับเพชรแท้นะครับตัวนี้ได้รับความนิยมนะแต่ว่าราคา ไม่สูงมากครับราคาก็ หลักสิบนะหลักสิบแล้วก็ราคาดีขึ้นมาหน่อยก็หลายสิบบาทนะครับต่อเม็ดประมาณ2มิล3มิลอะไรเงี้ยนะฮะหรือราคายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ ส่วนเพชรนะครับเขาเรียกเพชรแท้ก็คือ natural diamond นะครับจะขึ้นจะบอกนะคือเพชรแท้โดยธรรมชาตินะ natural diamond นะครับ อันนี้สามารถแยกแยะได้นะครับผมเองโดยส่วนตัวนะครับผมขายเพชรแท้นะครับวันนี้ก็ มานำเสนอโปรอีกครั้งนะครับนอกเหนือจากที่เราให้แบ่งปันประสบการณ์บ้างนิดหน่อยนะครับ อย่างวงนี้นะครับวงนี้ก็เป็นเพชรแท้นะครับวงนี้ก็เป็นเพชรแท้ธรรมชาตินะครับวงนี้ก็เป็นทอง 9K หรือทอง 37.5% นะครับ วงนี้น้ำหนักทองก็อยู่ที่ 1.1.9 กรัมนะครับเพชรรวมนะครับ เพชรรวมอยู่ที่40 ตังค์นะครับเม็ดตรงกลาง17 ตังค์เดี๋ยวให้แอดมินขึ้นดูรายละเอียดนะเม็ดกลาง17 ตังค์นะครับเม็ดด้านข้าง23 ตังค์ วงนี้ขนาดแหวนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ53ไซส์53นะครับวงนี้ราคาพิเศษนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเองครับวงนี้ 13,900 บาท เม็ดกลาง17 ตังค์นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวให้แอดมินขึ้นให้ดูนะ ขึ้นหน้าจอให้ดูรายละเอียดอีกรอบนะ 13,900 บาทนะราคานี้ราคาโปรนะครับ งดต่อนะต่อได้ก็ไม่ลดแล้วเพราะว่ามันลดเต็มๆแล้วกำไรเหลือแค่นิดหน่อยนะครับ 13,900 บาทนะฮะวงนี้นะครับ วงนี้ทอง 9K นะน้ำหนักทอง 9K หรือทอง 37.5% ทองนะครับอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับเพชรอยู่ที่65 ตังค์ CC สวยฮะเป็นแหวนที่ยอดฮอตยอดฮิตฮะแหวนยอดนิยมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ 9K 3.09 กรัมนะครับ เพชร65 ตังค์ขนาดไซส์แหวนอยู่ที่ไซส์54นะครับสามารถปรับไซส์ฟรี5ไซส์นะครับ วงนี้ขายอยู่เพียงแค่นะครับ 15,900 บาทเท่านั้นครับ15,900 บาท อ่ะ โอเคนะ ทอง 9K 3.04 กรัมเพชร65 ตังค์ 15,900 บาท แหวนแฟชั่นนะฮะอ่ะไปต่อในวงนี้ วงนี้ก็เป็น 9K เหมือนกันฮะ 9K หรือทอง 37.5% ทองนะครับอยู่ที่ 2.98 กรัมอันนี้ฮารุฮารามากนะ ไฮโซมากเลยวงนี้ เป็นทอง 9K นะครับอยู่ที่ 2.98 กรัมเพชรรวมอยู่ที่80 ตังค์ 80 ตังค์ฮะวงนี้ ราคาสุดพิเศษครับอยู่ที่ 19,900 บาทนะ ขนาดไซส์แหวนไซส์58เดี๋ยวแอดมินขึ้นรายละเอียดให้ดูนะ 19,000 บาทนะ สวย 19,000 บาท 15,900 บาทแล้วก็วงนี้ 13,900 บาทนะครับ ออกใช้ฟรี5ไซส์สนใจวงไหนทักมานะครับช้าอดหมดเสียใจด้วยนะครับ